สวัสดีครับผมเชี่ยวชาญ ว.อุชา
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ว.อุชา
แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพแหละเนาะมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้าง
น็อตใหม่ไก่ป่าครับ
อ่าก็เพื่อพี่ๆหน่อยค่ายอยู่กันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สาม
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เอ่อเจ้า อะไรวะลืมชื่อ เออเดี๋ยวนะ เจริญบุญเล็กเนาะไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูด้วยเพราะเรารู้ตัวกันเมื่อวาน
ครับ
มาแทนทั้งคู่ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์ไปก่อนเนาะแล้วค่อยไปแก้ไขวุฒิเขาดีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
สี่สิบหกครับ
ที่ไหนต่อยไว้ที่
ที่นี่
ที่นี่เลยวันนั้นเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอวันนี้
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกเลยแต่วันนี้เราต้องปล่อยไปต่อยนะวันนี้ต่อยเวทร้อยแหละร้อยเจ็ดเลย ใช่ป่ะ
ต่อย สี่สิบแปดครึ่งครับ
สี่แปดครึ่งเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ขาดครับ
มาขาดมาสบายหน่อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า วันนี้เขาจะมาเกิดเหมือนกัน จะให้เขาเกิดก่อนหรือจะเกิดก่อน
เราเกิดก่อนครับ
ขอเกิดก่อนนะไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบ สี่ห้าครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากเชียร์ชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผม
วันนี้เต็มที่นะถึงจะมาแทนก็เต็มที่แน่นอนอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับไปครับ